เรียบร้อย เปิดหัวมาก็ตามคาด เชลซีเป็นรองบาเยิร์นเยอะมาก วันนี้คือเล่นไม่ดีเลย แผงเกมรับนี่คือแบบเห็นได้ชัดว่าเอาเกมรุกบาเยิร์นไม่อยู่ คือเราเสีย 3 ลูกก็จริง แต่ว่า 2 ใน 3 ลูกนั่นคือความผิดพลาดของเกมรับล้วนๆ ต้องแก้ด่วนๆเลยเกมรับเชลซี วันนี้ก็คือเกมรุกก็เล่นไม่ค่อยออก ลูกแรกที่พาเมอร์ยิงได้นี่คือเกมสวนกลับนี่คือลูกนี้คือสวยมากเลยนะ แล้วก็มีลูกที่ตอนแรกยิงเข้าไปแล้ว ตีเป็น2-3 แต่ว่าล้ำหน้าไปลูกนี้สวยมาก แต่ว่าล้ำหน้าเสียดาย ก็เรียบร้อยแพ้ไป นัดต่อไปจะเจอกับเบนฟิก้านะครับสำหรับ uefaachampionsleague นะ